พร้อมแล้วสินะ โอ้ โอ้ย
โอ้ยกู
โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย พร้อมแล้วสินะที่จะไปเผชิญโชคกับฉันเนี่ย ฉันพร้อมแล้ว
เราไม่ชอบใช้ ชุดเดียวกับนายว่ะเราขอเปลี่ยนดีกว่า
เฮ้ยเราคนละสีกันเลยเนี่ยเนี่ยชุดแห่งราชาโจรสลัดเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ย
นายเปลือยบนเราก็นายเปลือยบนเราก็เปลือยบนไว้เพื่อน
เฮ้ย เธอนี่มันสุดยอดจริงเลย
เฮ้ยนายโดน damage อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนายไม่เซียนเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นดำมันเป็นเมื่อกี้มันหกสะดุดหินนิดหน่อยเมื่อกี้
ไม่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 
ไม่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 อันแน่นี่ไง เอาหน่อยสิเอาหน่อยสิเอาหน่อยเด้ มันไม่โดนเลยวะ
อ้าว
คนจริงเขาไม่สู้ให้มันจนมันตายหรอกเขาต้องรู้ทริคในการจัดการมันโดยที่เราไม่ต้องเสียเหงื่อมาก อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ยตัวอะไรมาเนี่ยแล้วมึงจะถอยทำไมล่ะอ๋อ
เรายิงปืนดีกว่า โอ้ย
อืมไม่เท่าไหร่เลยนะนายเนี่ย เฮ้ย เออเออ เอ้าไอ้เฮียลงไปทำไมนะพวกเราจะไม่เสียเลือดแม้แต่หยดเดียวอุ๊ย เหมือนมึงรู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรอะไรรอก่อนนะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> เฮ้ยบ้าเราไม่รู้เพื่อน
ใช่หรือเปล่า
นายก็
ใช่หรือเปล่า
นายจะไปเอ้ยเคลียร์เคลียร์ทางนี้ก่อนเพื่อนเคลียร์ทางนี้ก่อน
อ่ะทางนี้ก่อนอันแน่พร้อมแล้วสินะ มาเลย อับอับ โอ้โหโดนไปหนึ่งที อือหือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์กูรอเคาน์เตอร์อยู่ กูรอเคาน์เตอร์อยู่โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยเฮ้ยพ่นไฟไปหนึ่งทีไม่โดนครับผมจังหวะนี้ วาร์ปไปข้างหน้าแล้วก็ทุบทุบ ไม่ใช่ทุบหวดเรียบร้อยแหก
โอ้ฝ่านั้นนี่แรงนะแต่ก็ช้าเลย
อืม
ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้
อ่ะ
แล้วก็ลงทางนี้
เอาไปเลยครับอ้าวลงเลยเหรอตายไปเนี่ย อ้าวไม่ตาย
อ่า
เฮ้ย เขาเป็นว่ะโหช่ำชองเส้นทางจริงว่ะแล้วก็บอกกูเพิ่งผ่านมานิดเดียว
เราช่ำเราช่ำเพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้นี่คือจุด farm point เราเลยเพื่อน
โอ้ นารุโฮโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยทำกูเจ็บแสบมาก ทำเจ็บแสบมากโอ้ หวดไปหนึ่งที มากกว่าหนึ่งทีเมื่อกี้โอ้โหรอดเหลือห้าร้อยกว่าบอกจุดฟาร์มแต่แม่งหนีไปก่อนกูอีก เร็วเกิน
เราโดนมันฟาดล่วงหน้าผาว่ะเพื่อน <laughs> ทีทีเดียวเลยว่ะเพื่อนกระเด็นล่วงหน้าผาไปเลย
เอาตายเลยเหรอ เอาแล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนตอนนี้มันโหลดอยู่ โอ้โหเรากลับมาเกิดใน world ของเราเลยว่ะเพื่อนให้ตายเลย
นายเนี่ย การ defense ของนายยังอ่อนหัดไปนะเข้ามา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 โอ้ยตรงนี้ผีเยอะโอ้โหบอลเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยนายอย่าเรียกว่าผีเพื่อนไม่เอา <laughs> มันไม่ใช่เกมล่าผีนายพูดซะเสียลูกเกมผจญภัยหมดเลยเพื่อนดู
อืมตรงนี้มีมอนตรงนี้มีมอน ทุบอกไปหนึ่งทีรอเพื่อนมา มาแล้วสินะ
เรากลับมาจุติแล้วเพื่อนกลับมาปุ๊บมีของให้เก็บเลยว่ะเจ๋งว่ะ
ไงล่ะนายเออลงไปก่อนเลย สวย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 หวดไฟไปหนึ่งทีแล้วก็วัดหวดหวดโอ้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  โอ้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 โห เจ็บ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 
โอ้ยสวยเพื่อน
ทุบอกก่อนตรงไหนกันอ้าวใครยิง sniper เป็นโถโอ้ โห อืม ไม่อยากจะคุยลงทางนี้สินะ แป๊บเดียวใช้ยาจะหมดแล้วอะไรวะ
อะไรวะนายใช้เปลืองอย่างวะเพื่อนนายเล่นเกมนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอาผมออกไปที อุ้ยมันหามังกร อ่ามึงรู้งานนี่หว่าหนีก่อนกูอีก
โอ้ย แม่งเอ้ยถ้าไม่ติดว่าแหลกนะเพื่อนเราหลบพ้นเมื่อกี้อะมา
อย่างงั้นเหรอฉันรอดูนายโยไม่สู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันนิ่ง ทำไมมันนิ่งอ่ะ
ไม่สู้อ่ะ เออไม่สู้อ่ะแล้วไม่ตีมันอ่ะ
เฮ้ยมันล็อกนายอะดิแล้วนายไม่ลงมามันก็เลยนิ่ง
อ๋อ
ต้องใช่แน่ๆเลย
ถ้าไม่ได้การล่อที่แบบว่าเก่งกาจของฉันนี่นายคงแพ้ไปแล้ว
นายขึ้นไปล่อหรือว่านายหนีวะเพื่อน
ขึ้นไปโชว์ผ้าขนหนูสีทองเฮ้ย
<laughs> ปล่อยอยู่
ไม่ต้องไฟยงไฟเยอร์อะไรไฟยงไฟเยอร์อะไรอ่าชิบหายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ หมดรอหมดรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ตรงไหนล่ะ เฮ้ยโอ๊ย
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห ทุบอกแทบไม่ทันโอ้ ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่นโอ๊ยกูไม่กันด้วยไงล่ะเอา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 มึงก่อนเลย อือ อือเฮ้ยล่วง อุ้ยเกือบไป เอาเชี่ยแล้วเนี่ย อุ้ยเกือบไปแล้วขึ้นไปไงเนี่ยมาไงวะเนี่ย
เย็ดเค้นึกว่านายตายว่ะ
อุ้ยหายใจหมดเลย
นายนายตรงเออตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปทางนั้นแหละเพื่อน
อ๋ออย่างงั้นสินะ
เราเราต้องลงไปด้วยไหมหรือว่าเราเราอยู่ข้างบนได้ไหม
มันมีของอะ chemical light ด้วยมีของเก็บของ drop เอ้ยแต่มันเป็นแบบว่าจุดที่เราต้องมาหรือเปล่าไหนต้องมาดิ
อ่ามันมัน มันเป็นโพรงเพื่อนมันเป็นเขาวงกตเพื่อน
อืม
เดี๋ยวเราเราจะกลับขึ้นมาด้วยทางนั้นไงเพื่อนแต่ว่าเราเราจะเคลียร์ด้วยทางนี้ไม่งั้นเราจะได้รับ point แค่ครึ่งเดียวเพื่อน
โอเคเราไปให้เคลียร์ให้หมดเลยดีกว่า
ใช่ใช่เราต้องเก็บให้หมดทุกตัว
ว่าเดี๋ยวนำไม่เลือดไหม
<laughs> เราไม่มีเลยเพื่อนเราไม่มีเลย
ชิบหายแล้วชิบหายของจริงนะโอ้เพิ่งเคยเพิ่งเคยจับ point หมื่นกว่าเองนะเนี่ยกูจะเสียมันไปอีกแล้วเนี่ย
มืออย่างสั่น
อารมณ์อารมณ์เหมือนเพิ่งจับเงินล้านครั้งแรกอะ <laughs> แล้วก็จะหายไปอีกแล้วเฮ้ย
<laughs>
อันแน่การอย่างนี้กูใจคอไม่ดีเลย
นายตายได้รอบเดียวเท่านั้นเพื่อน <laughs> กลายเป็นคนขี้ระแวงตั้งแต่เมื่อไหร่อะเรา
โอ้โห มาดิ กลัวที่ไหนล่ะครับกลัวที่ไหนล่ะครับที่มันแนวหน้าของทีมอยู่แล้วโอ้โหเอานายไปไหนอะลงล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่ด้านหลังนายเพื่อนเฮ้ยอย่าโดดลงไปนะเพื่อน
อ๋อกูแล้ว <laughs> มันมันไม่มีพื้นข้างล่างเลยมันเหวอื
<laughs>
ม อูชอบภาพนี้จังเลยเว้ย วาร์ปมาตบเนี่ย
แม่งเอ้ยไม่ได้ stealth เลยกู
เออว่ะคำว่า stealth คืออะไรเฮ้ยเอี้ย เกือบไป
<laughs> อุทานอุ
ที่มันก็อย่างสูงโอ้ยดีได้นี่แม่งขาดี โอ้
อุทานแม่งอย่างดัง
ซ้อมมาดีแม่งกูนึกว่าจะขาหักตายโอ้แอปอะ stealth เลย
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่เคยเจอว่ะเราไม่เคยเจอมันเลยว่ะ
โอ้โหไป อืออืออือ โอ้โหไงล่ะ ชาร์จแล้วก็อ้าว อ้าว มันชาร์จแล้วไม่เห็นชาร์จแล้วไม่เห็นปล่อยอ่ะ
นะ นายต้องชาร์จ นะเออนายต้องชาร์จให้ไอ้ไฟมันขึ้นก่อนที่ปลายหอกแล้วค่อยปล่อย
อ๋ออ่ะปล่อยเลยปิ้ว
<laughs> โชคดีเถอะนะโอ้ยกูตายเลย
โอ้ย โอ้ย มึงตายเลยเหรอเอ้าแล้วกูอะ
ตายเลยเพื่อน นายยังไม่ตายเพื่อนนายสู้ต่อไปเพื่อน
ตายตามแล้ว
<laughs> เงิน เงินหมื่นหายไปแล้วเพื่อน
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยให้ไวนะนะแอปมาให้ไวนะ
รอบรอบนี้นายต้องกระโดดหน้าผาเลยเพื่อนแล้วนายจะได้พอยทั้งหมดคืนมา เพื่อนใจเย็นเพื่อนเรารวยกัน
ชิบหายแล้ว แล้วถ้ามึงตายพอยมึงหายไหมเนี่ย
ไม่หายเพื่อนมันเหมือนมัน save <laughs> โคตรดีเลย
อะไรวะ
ยังเหลือเท่าเดิมเลยว่ะเพื่อนมันเหมือนว่า
ออกมาโลกอื่นไม่ save ไอ้ไม่เสีย
เออเออใช่ใช่ใช่
เฮียโกงว่ะ
ใช่ไปฟาร์มเหมาะสำหรับการฟาร์ม point ว่ะเพื่อนนายปล่อยสัญญาณหน่อยเพื่อน
ไปเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ได้ point คูณสองดิวะเพื่อนเพราะ อย่างนี้เราก็ได้ point อีกเยอะจำนวนเอ้ยมาว่ะมาว่ะ
มึงได้กูไม่ว่าแต่กูอะ <laughs> จะตายอีกไม่ได้
<laughs>
<laughs> คุณสองกูไม่เอากูไม่ขอพอยต์คืนก็พอ
เฮ้ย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  ถ้าไม่ตายว่ะถ้าไม่ตายว่ะ
เมื่อกี้ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
นายกดเคาน์เตอร์ ใส่มันไงเพื่อน
อ๋อเมื่อกี้กูไม่แทบไม่ได้ทำไม่ได้กดอะไรเลย
ชาร์จรอเลยเพื่อนชาร์จรอเลยนายชาร์จหางรอเลยเดี๋ยวเราล่อมาให้
ได้ เฮ้ยเฮ้ยเจ้า ไม่โดนว่ะ
<laughs>
เฮ้ย ยา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแอปชิบหายแล้วทุบอกทุบอกทุบอกเฮ้ยกูมันใจเย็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 น ไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กด item ผิดอีกอือหือสัตว์ ทุบอกทุบอกทุบอก กูตกใจหมดเลย พากูโลกเลยอะ ไปเอาโซ่ก่อนค่อยตาย
นาย นายต้อง up เวลแบบเยอะๆไว้เพื่อนนายถึงจะแบบเกิดใหม่ครั้งหนึ่งแล้วนายจะได้ไอดีเยอะๆยา
มันต้องหาเก็บอะ
หายากมากเรายังไม่เคยเจอเลยเพื่อนหาเจอยากมาก <laughs> ฝันไม่ยั้งเลย
อุ้ย โอเค รู้เรื่องโอ้ย ปาบปาบปาบโอ้โห โอ้โหชิบหายยาไปดูจะหมดละ เอาแล้วหมดของจริง โอ้โหใจคอไม่ค่อยจะดีเลยว่ะ อุ้ยแต่เรามาแป๊บเดียวก็ได้สี่พันแล้วเนี่ย
เราก็หมด
หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันจุดฟาร์ม point เราก็หมดแล้วนะเพื่อนยาพยายามอย่าโดน damage นะเพื่อน
เอาไงดีวะเนี่ย
เน้นโจมตีระยะไกลๆ
กูคิดอย่างนั้นนะตอนแรกอะ
เฮ้ย เราเราเพื่อนเหยื่อตัวนี้ของเราเพื่อน ฟันไม่ยั้งไงกะตัดโซ่ที่หางกูให้ได้
<laughs>
อ่ะทางนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อนใช่ไหม
นายไม่มีไม่มีแบบว่าเลือดแล้วเหรอสักห้าสักสี่อะไรเงี้ยพอจะทิ้งให้เราสักหน่อยได้ไหมพอจะแบ่งให้สักนิดได้ไหม
ไม่มีแล้วเพื่อน
อุ้ยหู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  อ่าหมื่นหกหมื่นหก
นายตายได้อีกรอบแล้วสินะ
พร้อมตายแล้วจังหวะเนี้ย ไม่กลัวแล้วเฮ้ยหรือว่า stealth วะเพราะมันเดินมาตอนแรกอะ
ให้นายปล่อยให้เรานำก่อนได้ไหมเลือดเราเยอะกว่านาย
ได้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 
เดี๋ยวนายรอเก็บมันทีหลังเพราะว่าเราตายพอยไม่หาย
มันมันมองหน้ามันมองหน้ามันมองหน้านายอยู่ มันมองไปทางหน้า เฮ้ยอาบไฟแล้วว่ะเยดโดเอาไงวะ
ต้องเล่นของว่ะ
ต้องเล่นของว่ะปล่อยไฟให้ปล่อยไฟช่วยไอ้เชี่ยไม่ปล่อยมาเหมือนกัน <laughs> เออนั่นแหละ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย หลบอยู่หลบอยู่หวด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 เออ พ่นไฟอุ้ยอุ้ยแอปแอปอุ้ยเอาฮิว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 แอปฮิวแอป
เรียบร้อย ไม่ทันแล้วเพื่อน เราไม่ได้เอาฮิวใส่ไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพื่อน <laughs> ต่อให้เราเอาฮิวมาเลือดเราก็เหลืออยู่แค่ห้าสิบเพื่อนมันสามารถแบ่งให้นายได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เอามึงไม่เอาฮิวมา โอ้โห กูเลยเครียดเลย
save หน่อยเพื่อน save หน่อยนายนายกลับมาเก็บรอบนี้นายอาจจะได้ point ถึงสองหมื่นเลยนะเพื่อนนะ
มันเป็นการเออว่ะมันเป็นจุดฟาร์มว่ะเขาไม่ได้มาสู้ <laughs> เขามาฟาร์ม
<laughs>
<laughs> หายใจคอไม่ดีเลยมาโอ้โหต้องไปเอาโซคืนอีกเฮ้ยจะเดินจะล่วง
ถ้ามึงตกเองนี่ไม่เกี่ยวกับกูแล้วนะ
<laughs>
ไปประหยัดเลือดไว้ประหยัดเลือดไว้
ใช้ท่านี้แม่งแบบว่า
อย่าทำอะไรให้มันสุ่มเสี่ยง
โอ้โหแม่งดักกูเลย โอ้โหต้องตีธรรมดามาแล้วพอยหมดแล้ว
ระวังนะมีตัวหนึ่งถือปืนเพื่อน
กูกิ้งอยู่กูกิ้งอยู่กูกิ้งอยู่โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
โอ้
ยไอ้เหี้ย
ยเรียบร้อย
โอ้ย กูเลยเครียด
ปล่อยเงินหมื่นนายบินไปแล้วอ่ะเพื่อน
อือกูจะเติมเลือดเอาคืนไอ้สัตว์ เอาคืน เว้ยมาเร็ว ยอมไม่ได้
เฮ้ยฟาร์มตรงนั้นฟาร์มตรงนั้นมันได้พอยเยอะดีนะเพื่อน
ให้ไวเลยเฮ้ยเอ้ย
ในนี้อุ้ย
เอา <laughs> โดนใช่ไหม
ในนี้มันจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งไว้เพื่อนที่แบบไม่ใช่ทางนี้ในในนี้มันจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่มันให้แต้ม
ไม่ไหวเลยนะ
อี พี โคตรเยอะแต่ว่ามันจะ
อืม
มันโคตรเก่งเลย
เราไปเอาโซกูหมดแล้วนี่หว่าไม่ต้องกลัวไปช่างมันเถอะ <laughs> ลืมไปโซเก่ากูหายไปแล้วอ่ะทำจะทำอะไรก็ทำ
มันแบบตีตีทีเดียวตายเลยอะเพื่อน
<laughs> โอ้โหมันพื้นที่พื้นที่มันกว้างไหมพื้นที่มันไอตัวไหนไอตัวเดิมเหรอ
นี่ข้างล่างนี่ ข้างล่างมันไอ้นี้ด้วยเพื่อน เอานี่ตัวเดิมเหรออ้าวตายเถอะเรามาพามาผิดทางแน่เลยเพื่อนแต่ไหนๆก็ไหนๆละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นแม่งเลยเพื่อน
กินในนั่นก่อนกินในที่เพิ่มแต้มก่อนจะได้ใช้ skill พุ่งไป ชื่นใจไปเอาเลยพร้อมแล้ว เอาละหมดละ stamina หมดละ
เอาอ่ะตั้งท่า เฮ้ยข้างหลังยิงฟรีว่ะ
ตายเอ้ยเอ้ยจังหวะเขาให้
โอ้
เรียบร้อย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 อ๋อดีๆสักทีดีว่าเอาตายเลยเหรอ
เราไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเรามาใหม่ได้ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวเรามาใหม่ได้
อีกนิดเดียวเองเออ
เออ
เราจะมาใหม่พร้อมกับยาว่ะเพื่อนแล้วเราสามารถฮิวให้นายได้ตลอดเอ้ยมีกล่องอยู่นะแถวๆนั้นอ่ะ
เออว่ะเออว่าเออว่าถ้าสมมติสมมติเราไม่รอดปุ๊บส่งไปตายก่อน
<laughs> เพื่อกลับไปเอายาหรือว่า
<laughs> แล้วกลับไปเอายาใหม่เฮ้ยชุดใหม่โอ้โหชุดอะไรวะเนี่ย
โคตรนางนวลเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยแล้วมันท่าท่าอะไรวะ อ๋อเอ้า
หอกว่ะ
ก็เป็นเหมือนเดิมนี่หว่าแต่มันอาวุธเดิมแต่ชุดใหม่
stat มันดีขึ้นป่ะเพื่อน
มาดูกันเลเว่นว่ะชุดอีกาว่ะเมื่อกี้ใช้
เมื่อกี้ เฮ้ยมันบวกสามเลยนะมันตีบวกมาสามอะเพื่อน
เออว่ะบวกสามว่ะเมื่อกี้ใช้เลยวะ
ชุดโหนี่ติดแดงทื่อเลยว่ะเมื่อกี้ใช้เมื่อกี้เลยเพื่อนเออเนี่ยอันนี้แหละ
อ๋อเออแต่นี้ค่า ซี ค่าดีอยู่เนี่ย
เออแต่ defense ของชุดเก่ามันสูงอยู่เว้ย
ค่าฟันค่าทำลายค่าเจาะเลือดตีเลือดแตกนี่คือแบบชุดนี้จะดีกว่าป่ะ แต่ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
เน้นสวยงามไม่เน้นใช้งาน
เหมือนให้อารมณ์ประมาณเหมือนนกอีกาเลยว่ะเพื่อนนายนี่แบบ
เนี่ยแบบอีกาแล้วแบบว่าภายใต้อีกามีแบบว่าไข่ทองคำอยู่ข้างใน <laughs> ดูจากผ้าขนหนูก็รู้แล้วเอาล่ะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วน่ะ
<laughs> นายต้องกระโดดลงไป
เฮ้ย legend ว่ะ legend activity ว่ะเพิ่มมาเนี่ย
นายต้องกระโดดลงไปเพื่อเอามณี Infinity Stone แห่งวิญญาณมาเพื่อน
อ๋อ
<laughs> เราเราสองคนต้องมีคนใดคนหนึ่งกระโดดลงไปเพื่อน
ฉันไปฮอกไอ เฮ้ยหยอกหยอกหยอก
<laughs>
<laughs> คิดกูจะไปเหรอเราอ๋อ
ตามเพื่อน
ถ้างั้นก็ต้องไปเจอบอสที่นายเคยบอกไว้เดี๋ย
ใช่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 เราต้องไปหาตรงนั้นให้เจอมันมันเป็นจุดเกิดจุดใหม่ด้วยเพื่อนเราต้องไปตรงนั้นก่อนมันจะได้ไม่งั้นเราทุกครั้งที่ตายเราต้องไปเจอตเกิดตรงนั้นแล้วมันจะไกลไงเพื่อน
อืม
มันมีจุดเกิดที่อยู่ในโพรงนี่อยู่เดี๋ยวเราต้องหาก่อนเราจำไม่ได้ละอยู่ตรงไหน
เรามีแผนที่เราดูแผนที่เอาก็ได้
อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้จุดตายเพื่อนไม่ใช่จุดเกิด
อันนี้อันนี้ตาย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 เลย
เอ๊ะอันนี้ยังไม่เคยมา
โอ้นี่ไง เฮ้ยมาเอาของก่อน
โอ้โหไม่ชิบหายแล้ว
เฮ้ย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 โอ้โหหลบเฮ้ยหลบใช้ไม่ทัน ไปเลยไฟหนึ่งทีแล้วก็แดชฟันอือหือ
อืม
ด้วยชุดแห่งอีกา
ไม่ขนามือเราหรอก
มันสุดยอดจริงเลยเฮ้ยกระโดดแบบมันทิ่มหัวเลยได้ไหม
ได้ได้กระโดดแล้วฟันนะเพื่อนกระโดดแล้วกดฟันกลางอากาศอ่ะมันจะเหมือนคล้ายๆ Genshin Impact กับเพื่อนเดี๋ยวเราบัฟให้
แต่เรากระโดดไม่ได้นะ
ก็ลงไปนั่นแหละแล้วช่วงที่มันยังไม่ถึงพื้นนะนายกดคลิกโจมตีก่อนเพื่อนมันจะตีแบบ
อืม
คล้ายๆ Genshin Impact นายลองดูก็ได้เพื่อนไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ข่าวว่านายแบบว่ากลับมาเอาไปเอาเลือดมาแล้วนี่ <laughs> ไปลงกันเลย
<laughs>
เฮ้ยอุ้ยโคตรเท่อะอ้าว อ๋อเออว่ะ แม่งตีลังกาฟันเลยโคตรเท่อะ คือคือถ้าล็อกไว้เมื่อกี้คือ <laughs>
นายไม่เชื่อใจเราดีกว่า
คือถ้าล็อกไปเมื่อกี้นี่คือเต็มหัวบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
กูหลอนหลอนหลอนไอ้เหี้ยข้างห้องจะด่ากูไหมเนี่ย
ดีนะตาไม่ขาด
แม่งเอ้ย เอาละ โอ้โหโอ้โหเข้าไปโอ้โหโอ้โอ้โอ้ฉันต้องการเลือดฉันต้องการเลือดฉันต้องการเลือด อืออืออือตัวใหญ่ฝากนายด้วยนะอ่าแล้วมันมาหากู <laughs> เจริญเจริญ เอ้ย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 แอปแอปแอปฮิวหน่อย
นายอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเธอมาได้ทันเวลาพอดีแม่งอย่างกับรู้ใจ
เฮ้ยเราติดคูลดาวน์นะเพื่อนนายจะตายนะ
เออ เอาอยู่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  โอ้โห เฮ้ยเอา
เดี๋ยวเรากลับไปเอายาก่อนเพื่อนเราเรากลัวนายตายว่ะเพื่อน
<laughs> เวลายาห้าอันมึงใช้หมดแล้วเหรอ
เรามีแค่สามเพื่อน
อ้าวทำไมมีแค่สามอ่ะไม่ได้ปลดล็อกเหรอ
เอ่อถ้าใน
อัน
world เรามันมีห้าแต่ใน world นายพอเข้ามาของนายมันให้แค่สามอ่ะ
อ่าแล้วมันตามกูมาทำไงทีเนี้ยโอ้โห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 
เอวิ่งดีเอ
โอ้ โหโอ้โห
วิ่งไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยุดตามเพื่อน
โอ้โหแล้ววิ่งไปกูจะไม่เจอตัวใหม่เหรอ อ่าตรงนี้พื้นที่โล่งมาดิครับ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 
ตอนนั้นมันมีตัวนั้นตรงตัวเออตรงนั้นตัวหนึ่งนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าแดงว่ะหน้าแดงว่ะตายเลยว่ะ ชิบหายแล้วกูเพิ่งโหลดเข้า world ไป
นี่กูต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้นายได้หมื่น point นี่ถ้านายเริ่มเดินมาอีกทีนายได้อีกหมื่นหนึ่งก็เป็นสองหมื่นเลยสิวะเพื่อนเท่าทุนแล้วว่ะ
บางทีกูก็ไม่ไหวนะเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยชิบหายไอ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 มิสเทิลเนี่ยไอไอบอเฮียนี่มันก็ไม่มีไม่แถวนู้นก็ไม่มีอีกกูจะบ้าตายเราว่าเรามาไกลแล้วนะ
มีนายใกล้ถึงแล้วเพื่อน
อ๋อแต่ตายก่อน
เมื่อกี้มันมันอยู่เออเมื่อกี้มันอยู่ใต้บ้านในตรงนั้นเองแต่นายตายก่อน
กูจะบ้าตาย เกือบบรรลัยกันหมดแล้วไอตัวใหญ่
ว้า
อ่าแน่หัวเป็นหนึ่ง ไอตัวใหญ่อยู่ไหมไม่อยู่ มันอยู่สองตัวนี่หว่า
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอมันหันไปทางนู้นแล้วเราค่อยอ่าไม่ต้อง <laughs> จังหวะนี้ โอ้โห
โอ้โห
อ่าแล้วลงไปตายเอ้ย
เอ้า เออล่วงเฉยอ้าวกูตายเลย
เออ ไปไปเอาเลือดมาไปเอาเลือดมากูขอละอู้
<laughs>
เอ้ยแล้วทำไมกูเลือดเลือดยังน้อยอยู่อ่ะอ๋อมันยิงกูนี่หว่า
มันยิงปืนมันยิงปืน
โอ้โห
โอ้ยนี่สำรองเงินไว้สองเม็ดเลยนี่หว่า
แอป
แล้วก็บอกว่าหมดแล้วสารเลวจริง
แอปฉันจะรอนาย
ๆ
ฉันจะรอนายตรงนี้ จะไม่ไปไหน
เอ้ยนายได้ point นายได้ point ของเก่าคือเรียงเว้ย
ยังไม่ได้เก็บเลยไอ้เย็น
อุ้ยของเก่าเท่าไหร่นะ
ถ้าตอนมันตั้งท่าแล้วเราพุ่งเข้าไปแม่งก็เบรกเราได้นี่หว่าแม่งเจ็ดพันมั้งเจ็ดแปดพันมั้ง
เฮ้ยหมื่นสี่เลยนี่หว่า
แต่มึงอะสามหมื่นแล้วมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย รับทรัพย์รวยๆเนี่ย
<laughs> เราสามารถอ่าไปสู้กับบอสใหญ่ของเกมนี้ได้เลยเพื่อนตอนนี้เลเวลเราถึงแล้วเพื่อน
แต่ skill ยังไม่ถึงว่ะ <laughs> skill play ยังไม่ถึงไหนเลย
<laughs>
เดี๋ยวรอกันไปเติมลงเติมเรื่อยอะไรเรียบร้อยก่อน
เอ้ยข้างหน้าเนี่ยเป็นแคมป์แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราบุกเดี๋ยวเรานำเองก็ได้เพื่อนถ้าเลือดนายหมดแล้ว
เออ เอาไง
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นหันหลังวะ ไม่หันไม่หันนี่หว่า
โอ้โห ปืนเหรอเฮ้ยเฮ้ยไอตัวเนี้ยเอาไงเนี่ย
ไอ้ข้างบนปล่อยมันก่อนเอาข้างล่าง
วาร์ปได้ปะวะ
เอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อน
มันจะไม่ลงมาใช่ไหมอ่ามันลงมาแล้ว
ทำไมเสียงมัน <laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหหลบสิครับจังหวะนี้
ตัวมาแล้วโอ๊ย
ได้อยู่ อืม อุ้ยโอ้โหแม่งดันกูตกเลย ดันล่วงเลยว่ะ โอ้โห
ดีนะไม่ตกมาผ่าน
เออโอ้ยแม่งเข้าหวด เข้าวงดาบมันอีกไอ้สัส อือ หมื่นแปดแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ไม่ไหวกับมึงแล้วโอ้ หายไปสองร้อย
ไอ้ตรงนี้ต้องเลือกจุดลงดีๆนะเพื่อน
เอ้ามันยังไม่ยังไม่ถึงอีกเหรออ่ะแล้วฝั่งนู้นนะเราไม่ขึ้นไปก่อนนะ
ลงผิดมันไม่โดน เนี่ยเนี่ยดอกไม้มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวไปอยู่ข้างล่าง
มันจะมีสันกระดูกอยู่นายต้องลงให้ถูก
อึ๊บ
เอ้ยข้างในมีลัดบอสนี่ว่ะมีมี mini boss
เอาเอาเอาเราไปหาไอ้ดอกไม้ก่อน
โคตรโหดเลยมันมันอยู่ก่อนถึงดอกไม้เพื่อน <laughs> ชิบหายแล้วเพื่อนกูวิ่งกลับมาอย่างนี้
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออแม่งตามมาด้วยชิบหายแล้ว
เร็ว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 ช่วยตีดิรอเฮียอะไร
<laughs> มันเป็นเหมือนผู้เล่นเหมือนเราอะแต่ว่าแบบมันกลายพันธุ์แล้วอะ
เออ อ๋อแค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสินะ
นี่ อัปเดต
โอ้
อัปเดตจุดไอ้นี่เอ้ยเดี๋ยวเรา ถ้านายกดเข้าดอกไม้นายจะได้พวกฮิวมาเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมกับเลือดเต็มเดี๋ยวเรากลับโลกเราเพื่อไปเอายาด้วยแล้วก็ไปอัพเวลสักนิดหน่อย
ได้ เราก็จะกลับไปอัพเวลเพื่อใช้โซ่ให้แม่งหมดหมดไป
<laughs>
แม่ง
เฮ้ยนายอัพเวลเยอะๆเลยเพื่อนอัพเวลขึ้นเยอะ
โอ้โหแม่งได้สี่เวลเองหายสำเร็จละ
ๆโอ้ถ้านายไม่ถ้านายไม่ตายก่อนหน้านี้นะนายน่าจะได้เกือบสิบเวลเลยเพื่อน
เออ